องค์หญิงหวานหลงรักข้าถึงเพียงนี้เลยหรือ ยอมช่วยข้าคิดหาวิธีแก้ไขเพื่อข้า องค์หญิงหวานหลงมีแผนการเช่นไร หากสามารถทำให้เทวีไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีก ถึงแม้ว่าองค์ชายสี่จะไม่ยินยอม ก็ไม่สามารถต่อสู้กับท่านได้ จู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ องค์หญิงหวานหลงก็เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมาก ข้าอยากจะ องค์หญิง องค์หญิงหวานหลงเจ้าคะ สาวใช้ของข้าคงจะมีเรื่องด่วน ข้าต้องขอตัวก่อนนะเจ้าคะ กลับไปเตรียมน้ำส้มโอให้ข้าล้างมือ เจ้าค่ะ ให้ตายเถอะ วันนี้ข้าถูกหมิ่นเกียรติ วันหน้าข้าจะให้นางนั่นได้ชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง องค์หญิงหวานหลง ต่อไปพวกเราค่อยติดต่อกันอีกนะ เจ้าไปสืบมาสิ ว่าตอนนี้เทวีกำลังทำอะไรอยู่ ขอรับ หอจุ้ยเซียน เงียบราวกับเป่าสาก บรรยากาศหน้าตายแบบนี้ กินจนนิ้วจะหลุดออกมาแล้ว พวกเจ้ากินกันต่อไปนะ ข้าจะไปคิดเงิน ข้าจะไปกับท่านอา ข้าก็ อย่าไปนะ ดูสิ สองคนนั้นกินข้าวด้วยกันมาตั้งนานแล้ว ยังไม่ยอมคืนดีกันอีก สามีเป็นท่อนไม้ขนาดนั้น จูบไปเลย ทุกอย่างก็แก้ไขได้แล้ว ใช่ วิธีที่ใช้ได้ดีที่สุด จูบเลย จูบเลย คนสมัยโบราณนี่ขี้นินทามากเลยนะ ถ้าเขาได้ยินแล้วทำจริงๆจะทำยังไงเล่า อย่าเข้ามานะ เขาคงไม่เชื่อคำพูดลอยๆของคนพวกนั้นหรอกนะ ร้อนรนรีบลุกขึ้นยืน อิงเอ๋อ เจ้าจะยอมฟังข้าอธิบายได้หรือไม่ ได้ งั้นข้าจะขอถามท่านว่า เรื่องที่ท่านให้คนมาทดสอบข้าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ท่านสะกดรอยตามข้าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ใช่ แล้วท่านไปที่หอนางโลมจริงหรือไม่